ฉันรู้ว่าพวกคุณอ่ะเป็นมิจฉาชีพนี่คำก็ป้าสองคำก็ป้าถึงฉันจะ50บวกแต่ฉันก็ไม่สะดวกแก่นะคะวันวันนึงอ่ะมึงทำอะไรบ้างนอกจากหลอกชาวบ้านเขาอ่ะมึงก็ดีแต่หลอกคนแก่นั่นแหละโอ๊ยอีอีแค่นี้แหละ
แม่แบบเนี้ยมีแค่หนึ่งในล้าน แต่ยังมีแม่อีกหลายคน ที่สูญเสียไปกับมิจฉาชีพเหล่านี้
ว่าจะทำอย่างไรเนี่ยว่าหรือพาว่าไปธนาคาร
กำลังหนูไม่มีได้จากการทำงานมาจริงๆหนูว่านะ
อยากจะฆ่าตัวตายเลยนะเนี่ย ไม่อยากอยู่แล้ว ทำร้ายตัวเองแล้วยังจะทำร้ายลูก
อย่าให้ค่าน้ำนม กลายเป็นค่าเสียหายเลยครับ แม่
วันแม่ปีนี้โหลด Whoscall ให้แม่ตัดสาย และกรอกโค้ดรับพรีเมียมฟรี
มันจะขึ้นว่ามิจฉาชีพ ถ้าเขาโทรมาก็กดตัดสายได้เลย
ป้องกันโจรทั้งแม่ทั้งลูก ไม่มีใครตัดสายเก่งเท่าแม่คุณ Whoscall
หากต้องการแจ้งเบาะแสหรือรับความช่วยเหลือ โทรสายด่วน 1441 ครับ